สุรศักดิ์ พันธ์เจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ขออนุญาตที่จะชี้แจงประเด็นหลักๆที่สำคัญนะครับที่ท่านสมาชิกได้มีความห่วงใยและอภิปรายมาในประเด็นแรกองค์การค้าของสกสคนั้นมีประธานบอร์ดคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบและสั่งการให้ผมกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดภายใต้กฎหมายพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพ.ศ. 2546 ให้มีประสิทธิภาพและโปร่งใสที่สุดครับบทบาทขององค์การค้าว่ามีหน้าที่ในการจัดหาซื้อหนังสือสื่อการเรียนการสอนเสื้อเครื่องแบบนักเรียนและสื่อการสอนนะครับให้สถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานด้านการศึกษาอื่นโดยให้มีหนังสือแบบเรียนที่มีมาตรฐานและเข้าถึงได้ง่ายองค์การค้าของสกสคนั้นไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับปัจจุบันปีงบประมาณ 2569 องค์การค้าก็ไม่ได้ขอการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินกับรัฐบาลในงบประมาณ 5,000 ล้านบาทที่สพฐ.ได้อุดหนุนไปเรื่องหนังสือเรียนนั้นองค์การค้าได้ ลูกค้าแล้วก็ได้รับการจัดซื้อจากองค์การค้าเนี่ยเป็นจำนวนเงิน 2,000 ล้านและเอกชนอีก 3,000 ล้านนะครับใน 5,000 ล้านนั่นแสดงออกถึงอะไรครับว่าองค์การค้าได้สัก 40% หมายถึงว่าเอกชนได้อีก 60% นั่นก็คือการแชร์ลิงของตลาดเพื่อเกิดการแข่งขันแต่ประเด็นอย่างนี้ครับเรื่องที่ท่านห่วงใยในเรื่องถึงราคาที่แพงขึ้นขอยืนยันตรงนี้นะครับถ้าเช็คราคาตลาดจริงๆนะครับหนังสือขององค์การค้าเมื่อเทียบกับหนังสือของสำนักงานพิมพ์เอกชนแล้วถ้าเทียบกันจำนวนแผ่นหน้าต่อหน้า ยืนยันว่าขององค์การค้านั้นถ้าราคาจริงคือถูกกว่าครับท่านรัฐมนตรีก็ทำอย่างรอบคอบแล้วก็สั่งการอย่างกำชับครับว่าจะต้องเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลังในการจัดซื้อจัดจ้างการที่จะไปล็อกสเปคการที่จะไปล็อก TOR และล่าสุดปี 67-68 ก็มีการฟ้องร้องเรียนเรื่องนี้ครับแต่คำสั่งศาลปกครองบอกว่าไม่คุ้มครองครับให้องค์การค้าได้ดำเนินการตาม TOR ต่อไปครับมีท่านสงสัยว่าการจัดพิมพ์แบบหนังสือขององค์การค้านั้นทำให้หนังสือเรียนแพงขึ้นถ้าไม่มีองค์การค้าเข้าไป เอกชนจะสามารถเป็นคนกำหนดราคาเองได้ทั้งหมดครับแต่ถ้าเกิดขององค์การค้าแพงกว่าเอกชนโรงเรียนเขาไม่เลือกซื้อแล้วครับเพราะการที่จะเลือกซื้อหนังสือแบบเรียนของโรงเรียนต่างๆต้องผ่านคณะกรรมการ4ฝ่ายของแต่ละโรงเรียนครับผู้แทนครูผู้แทนผู้ปกครองผู้แทนชุมชนและผู้แทนนักเรียนมาตกลงกันว่าในกลุ่มสาระนั้นๆต้องการจะใช้หนังสือของสำนักพิมพ์ไหนที่เหมาะสมกับโรงเรียนนั้นๆครับผมจะให้เห็น2ปีสุดท้ายที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเข้ามากำกับดูแลท่านจะเห็นนะครับว่าปี67 12% ที่เราจัดซื้อหนังสือแบบเรียนแล้วได้ราคาต่ำกว่า ราคากลาง และก็งบประมาณแต่ว่าเราประหยัดไป 12%ครับเราแสดงให้เห็นปีสุดท้ายครับปี 2568 เราไม่ใช่ประหยัด 15% ครับเราประหยัดไป 19 กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งหลักสูตรที่พูดถึงนั้นมันจะมีหลักสูตรฐานสมรรถนะที่เราได้ยินกันมาก่อนหน้านี้นะครับเป็นหลักสูตรช่วงชั้นที่อยู่ระหว่างการทดลองปี 2566 ถึง 2568 หลักสูตรนั้นจะต้องทดลองใช้ 3 ปีให้ครบช่วงชั้นเพื่อจะนำผลทั้งหมดมาประมวลว่ามีเป็นไปตามเป้าหมายมีผลสัมฤทธิ์เพียงใดหลักสูตรฐานสมรรถนะนั้นจะประมวลผลได้เมื่อสิ้นสุดปีการศึกษา 2568 ในเทอม 2 เนี่ยแหละครับเมื่อคณะกรรมการนะครับชุดนี้ตระหนักถึงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการเปลี่ยนแปลงของโลกจึงได้มีมติให้ใช้หลักสูตรเป็นหลักสูตรปฐมวัยปี 2568 และหลักสูตรประถมต้น 2568 โดยให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 4 ชุดซึ่งเป็นนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยผู้บริหารสสวชศึกษานิเทศครูผู้บริหารสสวทผู้ทรงคุณวุฒิในหลายด้านเช่นศาสตราจารย์บัณฑิตนะครับเอื้ออาภรณ์ท่านก็เป็นอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ศาสตราจารย์สิริเดชสุชีวะนะครับรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรวมถึงผู้มีประสบการณ์ผู้บริหารโรงเรียนและผู้มีความรู้ต่างๆมาร่วมกันประเมินผลและหลักสูตรใหม่นี้ก็ได้ใช้กับจำนวนโรงเรียนในปีการศึกษานี้ 2568 ไปจำนวน 4,398 แห่งนะครับขอเรียนว่าขณะนี้อาชีวะมีผู้เรียนกว่า 600,000 คนอยู่ในระบบทวิภาคี 100,000 กว่าคนนะครับซึ่งเพิ่มจากปี 2566 นั้นถึง 35% มีการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นสมรรถนะและตอบโจทย์ผู้ประกอบการรวมถึงเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียนได้มีทักษะและสมรรถนะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพในอนาคตครับ